สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แซนยินดีไกล่เกลี่ยหากจินสามีหนิงยอมขอโทษ รับคำท้าอัจฉริยะ จุดธูปสาบานคดีแตงโม แซนวิสาพัฒน์พร้อมทนายเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้าม ให้ปากคำกรณีถูกจินจรินสามีหนิงปณิตาหมิ่นประมาทเผยยินดีไกล่เกลี่ยคดีหากยอมขอโทษ พร้อมรับคำท้าอัจฉริยะ ยอมจุดธูปสาบานคดีแตงโม วันที่ 4 พฤษภาคมเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่สน.ท่าข้าม นายวิสาพัฒน์มโนไวรัสหรือแซน หนึ่งในผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโม ดาราสาวชื่อดัง พร้อมด้วยนายพรศักดิ์ วิพาทอาภานนท์ทนายความ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้าม เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในกรณีแจ้งความเอาผิด นายจรินทร์ธรรมวัฒนะหรือจิน สามีของหนิงปณิตา ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พร้อมกับพาพยานบุคคลให้ปากคำเพิ่มเติม เพื่อยืนยันว่าอินสตาแกรมที่เคยมีการโพสต์ข้อความลักษณะหมิ่นประมาทของตนนั้นเป็นของนายจรินจริง นายวิสาพัฒน์กล่าวว่าในวันนี้ได้พาพยานบุคคลอีกหนึ่งปากเข้ามาพบพนักงานสอบสวน เพื่อยืนยันว่าบัญชีอินสตาแกรมที่นายจรินได้ใช้อยู่นั้นเป็นบัญชีจริง รวมถึงให้ความเห็นเกี่ยวกับบุคคลภายใน อ่านข้อความลักษณะดังกล่าวนั้นและรู้สึกอย่างไร เป็นข้อความที่มีเจตนาสื่อถึงความหมายใด เพื่อต้องการให้พนักงานสอบสวนนำความเห็นดังกล่าวไปใช้ประกอบการพิจารณาหรือนำไปประกอบสำนวน ทั้งนี้หากมีการติดต่อขอโทษก็พร้อมพิจารณา เมื่อทำผิดแล้วก็ยอมรับผิด ก็พร้อมที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุยกันได้ เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย หากไม่มีการติดต่อมาก็คงดำเนินการให้ถึงที่สุด เพื่อเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีตนเอง นายวิสาพัฒน์กล่าวอีกว่าส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมท้าให้ตนออกมาสาบานเรื่องคดีแตงโมนั้น ยืนยันว่าพร้อมทำตามข้อเรียกร้องในเมื่ออัจฉริยะหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์ และมุ่งสู่ไสยศาสตร์แทนตนก็ไม่ติดขัด เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย แต่ขอให้เป็นวัดในพื้นที่กรุงเทพ หากให้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์คงไม่สะดวก ขอจุดธูปสาบานที่หน้าบ้านแทน แต่มีข้อแม้ว่านายอัจฉริยะเองก็ต้องออกมาพูดสาบานยืนยันตนด้วยกันว่า การที่ออกมาเคลื่อนไหวนั้นเป็นเพราะต้องการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีอะไรแอบแฝง ยืนยันว่าตนไม่ไปสาบานที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ใช่ว่าไม่กล้า แต่ระยะทางไกลเกินไปจึงไม่สะดวก และในฐานะที่เป็นคนพุทธเหมือนกัน มองว่าวัดไหนก็เหมือนกัน ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมองว่าข้อมูลที่ออกมาพูดไม่มีมูลความจริง และเป็นการจินตนาการไกลเกินขอบเขต สร้างผลกระทบให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก ขณะอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีการยื่นฟ้องกลับหรือไม่ โดยจะแบ่งเป็นต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาให้รอบคอบก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก mrgonline.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ